โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
Slow life กับ Slow life ต่างกันนะคะ Slow life คำแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ S L O W Slow life ส่วนคำหลังคือ Slow life ตัวเล็กนะคะ ทั้งสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast หัวข้อในวันนี้นะคะ S L O W Slow life เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นคำถามที่เราเคยถามตัวเองไหมว่า เรากำลังใช้ชีวิตในรูปแบบไหน เป็นแบบรีบๆร้อนๆ ทำแต่ละเรื่องให้จบไวๆ หรือจะเป็นอีกแบบนึงคะ ไปอย่างช้าๆ ในรูปของ slow life นั่นเองค่ะ นานๆ เราก็ควรจะมาสำรวจตัวเราเองสักทีนะคะ แล้วก็ปรับจังหวะการย่างก้าวของตัวเรา ยังมีอีกหนทางหนึ่งในการปรับการใช้ชีวิตในรูปแบบของ Slow life ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ S L O W S L O W ย่อมาจาก สี่ คำด้วยกันค่ะ S ตัวแรก Simple L Love O Open Hearted and Open Mind ค่ะ และ W Work Hard เรามาดูแต่ละคำกันนะคะ คำแรก S Simple Simple ก็คือง่ายๆ มองโลกแบบง่ายๆ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ไม่ประดิษฐ์ประดอย ไม่หยุมหยิม พูดแบบ Simple ก็คือไม่เรื่องมากค่ะ กินข้าวก็กินเพื่อเอาแรง ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนัก ซื้อรถก็เพื่อใช้งาน ไม่เสแสร้ง ไม่ทำให้ชีวิตยุ่งยาก ไม่เป็นทาสรถยนต์ หาเสื้อผ้าก็เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องหรูหราเกินกำลัง และความเหมาะสมของการใช้สอย ซักง่าย ใส่สะดวก หาแฟนก็หาแล้วไม่ต้องทำให้ชีวิตของเรายุ่งยากขึ้น ไม่ทำให้ชีวิตของเราเหนื่อยขึ้น ไม่ทำให้ชีวิตเราต้องดิ้นรนจนไม่มีความสุขค่ะ นั่นคือคำแรกนะคะ S Simple ค่ะ คำที่สอง L Love ก็คือรักค่ะ ใครๆก็รู้ Love คือรักใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่าเราจะรักอย่างไร รักแท้ต้องกำกับด้วยเมตตา ไม่ใช่รักเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะคะ รักแท้ไม่ใช่ความเป็นเจ้าของ ไม่ต้องถือสิทธิ์ ไม่ต้องคาดหวัง ความรักยังรวมถึงชีวิตอื่นๆด้วยนะคะ สังคม โลกใบนี้ พืช สัตว์ ไม่ทำร้ายใครและอะไร เราจะรักคนอื่นได้อย่างไร หากเรายังทำลายโลกนี้อยู่ เพราะความรักที่แท้ก็คือหัวใจที่เมตตากำกับเสมอค่ะ คำที่สามนะคะ ตัว O Open Hearted คือการเปิดใจกว้าง ไม่มีอะไรไม่ดีที่ต้องปกปิด ใจของเราสะอาด จนสามารถเปิดให้คนอื่นดูได้ ไม่เก็บขยะไว้ในหัวใจนะคะ แค่เปิดใจให้กว้างอย่างเดียว ยังไม่พอค่ะ ต้องคู่กับเปิดสมองให้กว้างด้วยนะคะ คนใจดีแต่โง่ มักเป็นเหยื่อคนฉลาด คนคด คนโกง ใจดีก็เป็นทุกข์ได้ หากรู้ไม่เท่าทันคนอื่นนะคะ ดังนั้นใจดีต้องมาพร้อมกับสมองดีด้วยค่ะ เปิดสมองให้กว้าง แสวงหาความรู้ใหม่ๆ Open Hearted ต้องมาพร้อมคู่กับ Open Mind พัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะ และคำที่สี่ คำสุดท้ายนะคะ W Work hard คือทำงานหนัก เป็นคาถากันผีที่ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ บุคคลสำคัญ คนที่เปลี่ยนแปลงโลก คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ล้วนใช้คาถานี้ Work hard ทำงานหนักค่ะ ฉลาดแค่ไหนก็ไม่เกิดผล หากไม่ยอมลงมือทำงาน ทำงานนิดก็บ่นว่าเหนื่อย ย่อมไม่มีวันประสบความสำเร็จ รวยแล้วไม่ทำงานก็จนลงได้นะคะ การทำงานหนัก ไม่ได้แปลว่าต้องแบกปูนหนักร้อยกิโล หรือทำงานเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ทำงานหนักความหมายก็คือ ใจสู้งาน ไม่หนีงาน ไม่กลัวมือเปื้อนดิน ไม่หยิบโยงค่ะ เมื่อถึงเวลาต้องทำความฝันให้เป็นความจริง ก็ลงมือเลยค่ะ ไม่ต้องเกี่ยงงอน ไม่แบมือขอเงินจากคนอื่น เพราะเรามีสมองและมีศักดิ์ศรี เรามีตีน เรายืนของเราเองได้นะคะ นั่นก็คือคำว่า slow life ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ S Simple L Love O Open Hearted and Open Mind W Work Hard คุณสมบัติทั้งสี่ประกอบกันเป็นชีวิตแบบ slow S L O W มันเป็นชีวิตที่ดี ไม่เร่งรีบ แต่ก็ไม่เชื่องช้า ไม่หยุดนิ่ง แต่ก็ต้องไม่เคลื่อนไหวตลอดเวลา ช้าเมื่อถึงเวลาช้า เร็วเมื่อต้องเร็ว ทำงานเมื่อต้องทำงาน พักผ่อนเมื่อสมควรจะพักผ่อน ทุกอย่างสมดุล ขยัน อดทน ทำงานหนัก ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เปิดสมองเรียนรู้ทุกสิ่ง เปิดหัวใจ กล้าทำ กล้ารัก ไม่หมกเม็ด หมักหมม ขยะในหัวใจนะคะ เท่านี้ละค่ะ ชีวิตก็เจริญ ใจก็สงบ สุขไปจนวันตาย อืม สูตรของ Slow Life นี่ดีจริงๆนะคะ ขอบคุณบทความมากๆเลยค่ะ บทความนี้เขาได้อ้างอิงว่าตัดมาจากหนังสือชีวิตเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในสดถัดไป อย่าลืมใช้ชีวิตแบบ slow S L O W ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast